รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆรวมถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online จะนำเสนอต่อคุณผู้ชมส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ คืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่นายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์กำลังเข้าเวรกู้ชีพไม้ขมของเทศบาลเมืองสะเดาอยู่ในขณะนั้นได้รับแจ้งโทรศัพท์จากนายสุภกิจณัฐีทวีโชคชัยกุลบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด ถนนสันติวิถี ซอยหนึ่ง ตำบลสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาว่ามีสุนัขถูกตาเบ็ดตกปลาเกี่ยวเข้าที่บริเวณปากด้านซ้ายขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนำเบ็ดออกจากปากสุนัขด้วยหลังจากได้รับแจ้งเหตุนายทวีศักดิ์ก็บอกให้นายสุภกิจนำสุนัขที่ถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวที่ปากมาที่ศูนย์กู้ชีพไม้ขมต่อจากนั้นนายสุภกิจได้นำสุนัขมาถึงนายทวีศักดิ์พร้อมด้วยนายพลยุทธแซ่หลีและนางสาวนรวดีแซ่เล่านำอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเพื่อนำเบ็ดออกจากปากของสุนัขโดยได้ใช้การจับปากของสุนัขเอาไว้ให้แน่นต่อจากนั้นได้ใช้คีมดึงเบ็ดออกจากปากของสุนัขได้สำเร็จจึงสามารถออกจากปากสุนัขได้อย่างปลอดภัยพร้อมทำแผลให้กับสุนัขอีกด้วย วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระยอง นายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดระยองครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประเมินสถานการณ์รวมทั้งทบทวนมาตรการที่บังคับใช้และผ่อนคลายมาตรการตามมติสบคในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เน้นย้ำให้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีนในกลุ่ม หกศูนย์แปด โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ที่วางไว้พร้อมทั้งให้คณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาทบทวนมาตรการป้องกันต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์พร้อมทั้งเตรียมแผนเผชิญเหตุหากเกิดการระบาดรวมถึงดำเนินการตามมาตรฐาน เอช เอช เอ และ เอช เอช เอ พลัส หรือมาตรการอื่นๆในสถานประกอบการเพื่อความปลอดภัยลดความเสี่ยงต่อการระบาดและลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจ พลตำรวจตรีวิรุณสุวรรณวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดนัดแม่บ้านตำรวจชุมพรพร้อมกับคุณผวังทิพย์สุวรรณวงศ์ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพันตำรวจเอกนิวัฒน์โพพร้อมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพันตำรวจเอกจิตเกษมสนขำรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเข้าร่วมกิจกรรมการจัดกิจกรรมตลาดนัดแม่บ้านตำรวจชุมพรมีสินค้าอาหารผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านตำรวจที่ได้นำมาจำหน่ายณอาคารตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจึงขอเชิญชวนร่วมอุดหนุนสินค้าจากชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ที่โรงแรมวังยาวริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมวิถีบูรพาภายใต้วัฒนธรรมวิถีใหม่แบบออนไลน์ครั้งที่สามภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกพัฒนาและยกระดับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมในวิถีบูรพาสู่ความยั่งยืนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภาคตะวันออกโดยนายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกกล่าวว่ามหกรรมท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมวิถีบูรพาภายใต้วัฒนธรรมวิถีชีวิตใหม่แบบออนไลน์ครั้งที่สามว่าเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญในการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและแนวคิดของกระทรวงวัฒนธรรมว่าเศรษฐกิจวัฒนธรรมใหม่สร้างรายได้เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมโดยนำทุนทางวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ที่หลากหลายรวมถึงเสน่ห์และเอกลักษณ์ของชุมชนมาต่อยอดในการสร้างรายได้แก่ชุมชนและประเทศอย่างเป็นรูปธรรม
สมานแผลได้เป็นน้ำมันของอดีตเจ้าวาด
เทศบาลเมืองคูคต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จัดโครงการแข่งขันกีฬาระหว่างชุมชน เทศบาลเมืองคูคต ครั้งที่ สิบเก้า โดยมีนางสุภาลมโลทกะ นายกเทศมนตรีเมืองคูคต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองคูคต และประชาชนในพื้นที่ ส่วนภายในงานมีแต่ละชุมชนส่งตัวแทนเข้าแข่งขันกีฬาเปตอง เพื่อสรรหาผู้ชนะ สำหรับผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการแข่งขันกีฬาระหว่างชุมชน เทศบาลเมืองคูคต ครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งนางสุภาลมโลทกะ นายกเทศมนตรีเมืองคูคต ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องสุขภาพของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองคูคต จึงมอบหมายให้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคูคต จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาระหว่างชุมชน เทศบาลเมืองคูคต เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านกีฬาและส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ในเขตเทศบาลเมืองคูคต ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาออกกำลังกาย ซึ่งเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้สมบูรณ์แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และไม่ไปมั่วสุมกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติด ตลอดจนเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี แก่ชุมชน ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองคูคต เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาคนและสังคมที่มีคุณภาพ
กิจกรรมหลายหลากหลาย แล้ววันนี้ก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาระหว่างชุมชนครั้งที่ สิบเก้า นะคะ โดย จัดให้มีการแข่งขันเปตอง นะคะ มีประชาชนเยาวชนและผู้สูงอายุนะคะ ซึ่ง กิจกรรมดีๆอย่างนี้เรามีให้ทุกปี แต่เนื่องจากปีที่แล้วมันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เราก็เลยเลื่อนมาจัดปีนี้รัฐบาลให้เราจัดได้เราก็จัดแต่จัดลักษณะก็เฝ้าระวังอยู่ จำกัดคนกองเชียร์แล้วก็นักกีฬาด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เอ่อ เป็นตัวแทนท่านนายกนะคะ เอ่อ เนื่องในโอกาส วันปีใหม่ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ทุกท่านเคารพนับถือ นะคะ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแด่ความสุข ความเจริญมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ ต่อ ต่อสู้โรคภัยโควิดไปด้วยกันนะคะ เราจะสู้มันไปด้วยกันค่ะ
การเดินรถไฟในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ ถึงสถานีสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส จะให้บริการเป็นวันสุดท้าย ก่อนที่จะหยุดให้บริการทุกขบวนชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป หลังจากมีการลอบวางระเบิดขบวนรถไฟที่ สี่ห้าสอง สุไหงโกลก นครศรีธรรมราช ในพื้นที่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันนี้ทำให้พนักงานรถไฟได้รับบาดเจ็บสองราย และมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย โดยขบวนรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่เปิดเดินรถใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้คือขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดสอง กรุงเทพสุไหงโกลก กรุงเทพมหานคร โดยออกจากสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสิบแปดนาทีที่ผ่านมา และยังมีผู้โดยสารมารอเดินทางไปยังปลายทาง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ช่วงเช้า เนื่องจากเป็นขบวนสุดท้ายและหยุดยาวไม่มีกำหนด เพื่อรอความชัดเจนในเรื่องมาตรการความปลอดภัย รถไฟในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ส่วนขบวนรถจากสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ไปยังภาคใต้ตอนบน รวมถึงกรุงเทพมหานคร ทั้งจังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร กรุงเทพมหานคร ยังให้บริการตามปกติทุกขบวน แต่จะหยุดสิ้นสุดการเดินทางแค่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่เท่านั้นจากการสอบถามผู้โดยสารที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าหากรถไฟหยุดวิ่งจะได้รับความเดือดร้อน เพราะต้องเดินทางมาเรียนและมาทำงาน และการเดินทางด้วยรถไฟนั้นประหยัดและสะดวก และขอเรียกร้องให้กลุ่มก่อความไม่สงบ หยุดก่อเหตุรุนแรงกับรถไฟทุกรูปแบบ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ที่ออกมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ความคืบหน้าจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านของนายไพบูลย์
สร้างรอยยิ้ม ให้ชาวพิจิตรวันนี้
ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ ห้าสิบแปด ได้จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ไมตรีของส่วนราชการกับส่วนท้องถิ่น ด้วยการนำปั่นจักรยานเพื่อเยือนราษฎรในพื้นที่เขตตำบลเนินปอ อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุภโชคศิลปคุณ นายอำเภอสามงาม นางกันนิกาอินทรกูล นายกเทศมนตรีตำบลเนินปอ นายกแหม่ม ที่นำพาชาวบ้านและส่วนราชการท้องถิ่น รวมถึงกลุ่มเด็กๆและเยาวชนเกือบ สองร้อย คนร่วมกิจกรรม ขี่จักรยานไปรอบหมู่บ้าน โดยนำสิ่งของจากเหล่ากาชาดพิจิตรไปเยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วย สองครัวเรือน โดยที่แรกได้ขี่จักรยานนำสิ่งของไปให้เป็นบ้านของนางสาวนารีสายงาม อายุ หกสิบสอง ปี หมู่ที่ หก ตำบลเนินปอ และบ้านหลังที่สองเป็นบ้านของนางบุญมีรอดผุย อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี อยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลเนินปอ ซึ่งจากการเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุในครั้งนี้ สร้างความปลาบปลื้มให้กับราษฎรทั้งสองราย อีกทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรยังได้สั่งการให้พม.พิจิตรและสาธารณสุขพิจิตรช่วยดูแลผู้สูงอายุทั้งสองรายนี้โดยนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ ห้าสิบแปด กล่าวว่าการจัดกิจกรรมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านยามเย็นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของจังหวัดพิจิตรที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน
นี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรส่งเสริม
โดยจะตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆใน สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตรเพื่อรับฟังปัญหารับฟังข้อเสนอแนะรับฟังความต้องการความเดือดร้อนของราษฎรเพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรดังกล่าวอีกด้วย ที่ห้องประชุมสิงห์บุรานุรักษ์ ศาลากลางจังหวัดระยอง นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดระยอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมมาตรอนันทราทรัพย์จัดหางานจังหวัดระยอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดระยอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน และครูแนะแนวร่วมประชุมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ เป็นโครงการที่เริ่มดำเนินการโดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่แต่ละจังหวัด โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมการจัดหางาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานงบประมาณ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เรียนจบการศึกษาภาคบังคับ แล้วไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน โดยการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ สนับสนุนเงินสงเคราะห์ และหาตลาดแรงงานรองรับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ที่ผ่านการอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพ นายวีระชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายฟาเบียน ดานิยน มอสเกาเวรา ผู้อำนวยการใหญ่ประจำภูมิภาคอาเซียน บริษัทอาเจไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแบรนด์น้ำอัดลมอันดับสี่ของโลก อย่างบิ๊กโคล่า และผู้แทนจากสำนักงานยูเนสโกประจำประเทศไทย ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงและแถลงข่าว เปิดตัวรณรงค์ส่งเสริมสังคม สร้างความยั่งยืน ให้อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา โดยครั้งนี้ได้จับมือกับสำนักงานยูเนสโกประจำประเทศไทย โดยนายชิเงรุ อาโอยากิ ผู้อำนวยการสำนักงานกรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจากนายเฟอร์นันโด ฮูลิโอ แอนโตนิโอ คริสแคมโปส เอกอัครราชทูตเปรูประจำประเทศไทย เปิดตัวโครงการ อาร์ เจ ปกป้องอยุธยา ในโอกาสร่วมฉลองครบรอบ สาม ทศวรรษที่ยูเนสโกประกาศรับรองให้อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาขึ้นเป็นมรดกโลกทั้งนี้โครงการ อาร์ เจ ปกป้องอยุธยายังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาเล็งเห็นถึงโอกาสในการยกระดับการเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ทศวรรษที่อุทยานประวัติศาสตร์ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากโครงการดังกล่าวปีนี้นับว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของจังหวัดในโอกาสพิเศษนี้ทางจังหวัดเล็งเห็นเป้าหมายของโครงการที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการสร้างความยั่งยืนให้กับอุทยานประวัติศาสตร์รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งจัดขึ้นบริเวณรอบอุทยานประวัติศาสตร์ สโมสรโรตารี่อีคลับดอลฟินพัทยาอินเตอร์เนชั่นแนล โดยนายกชนันดากองพล นำคณะสโมสรโรตารี่จัดกิจกรรมแบ่งปันความสุข เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ พร้อมมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ ตำบลภูหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีครูบุญชูม่วงไหมทอง ประธานมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ และคณะครูร่วมให้การต้อนรับ และยังได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอสัตหีบ นายกิตติพงศ์กิตติคุณเดินทางมาร่วมกิจกรรม และร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆอีกด้วย ด้านครูบุญชูม่วงไหมทองประธานมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ กล่าวว่าต้องขอขอบคุณทางสโมสรโรตารี่อีคลับดอลฟินพัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลที่มาร่วมปันน้ำใจเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กพิเศษ พร้อมมอบเงินให้กับมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้ไม่เหมือนกับเด็กปกติ จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเขาไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ปัจจุบันมูลนิธิมีเด็กพิเศษที่อยู่ในความดูแลจำนวนกว่า สองร้อย คน และเจ้าหน้าที่จำนวน สี่สิบห้า คน ไม่มีญาติดูแลต่อเนื่อง หรือมารับ ทางมูลนิธิมีความจำเป็นต้องทำมูลนิธิให้เป็นเหมือนบ้านของเขา ให้เขารู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน สำหรับท่านใดที่ประสงค์เลี้ยงอาหารน้องๆ หรือร่วมบริจาค สามารถติดต่อได้ที่แม่ชูหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า มูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ ตั้งอยู่ที่บริเวณติดกับถนนสาย สามสามหนึ่ง ก่อนถึงแยกเกษมพล ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ